นี่ สมาชิกในบ้านเขาจะขยันนะคะเช้าๆเนี่ย ทำสวนค่ะเพื่อนๆทำงานเองจะได้เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะจะได้แข็งแรงเอานะคะกำลังเดินถือ กับเก้าอี้ไปไหนไม่รู้ เต้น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  เอาบึดย่ำบึดย่ำบึดย่ำบึด ผนังบ้านเรา มันแดงหมดเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยคือผลพวงของการ ใช้น้ำบาดาล เราใช้น้ำบาดาลลดหญ้านะคะสปริงเกิลตรงนี้ค่ะตัวสปริงเกิลมันก็หมุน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  มาปีกว่าแล้วไม่ได้ปรับสปริงเกิลให้มันรัศมีมันได้นั้นนะคะมันก็เลยไปเจอผนังบ้านแบบนี้ค่ะ เป็นสีแดงเลยนะคะ อาร์ตไปดีเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะ จัดการผนังอันนี้นะคะ เราจะทำการ paint ภาพสวยๆ ให้เป็นที่เช็คอินของเพื่อนๆเวลามาเที่ยวบ้านนะคะ เอาค่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแม่เฒ่าวันนี้นะคะว่าทำอะไร เต้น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  ตอนนี้แม่เฒ่ากำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะเตรียมตัว
ใส่ขี้ไก่
ใส่ขี้ไก่ค่ะ ใส่ปุ๋ย ต้นไม้โดยใช้ปุ๋ยธรรมชาติคือขี้ไก่
กวาดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้มีเพื่อนที่รู้จักกันเขาเอาขี้ไก่มาให้นะคะกระสอบใหญ่เลย
กวาดรอบพุ่ม
แม่เฒ่าเขาก็จะกวาดรอบพุ่มก่อนค่ะเพื่อให้พุ่มมันเกลี้ยงนะคะ
กวาดรอบ
เพราะเมื่อวานเรามีการจ้างคนมาตัดหญ้า
นี่ก็โรยขี้ไก่
นะโอ้แม่เฒ่ากวาดซะสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆคือแม่เฒ่าเขาทำอะไรแล้วเขาจะเป็นระเบียบมีศิลปะ ได้ค่ะแม่อะ
โรยรอบพุ่ม
อ๋อ ใส่โรยข้างในไม่ได้อ่ะ
แต่มันเดี๋ยวรักปลายอยู่นี่
อ๋อ เหตุผลเราต้องโรยรอบพุ่มเพราะว่าแม่เฒ่าบอกว่า
รากจะถึงพุ่ม
อ๋อไหนแม่ลองบอกสิเหตุผลคือ
รากต้นไม้จะมาถึงพุ่ม
อ๋อพูดใต้ก็ได้ค่ะแม่พูดใต้มาเลย
มาใส่ปุ๋ยตรงนี้รดน้ำตรงนี้เยอะ
<laughs> ลืมไปแม่เฒ่าบอกลืมไป
ๆคนตายทำเป็น ไม่ตรงรอบพุ่ม
เผื่อเพื่อนๆไม่ทราบนะคะหลักการใส่ปุ๋ยต้นไม้เนี่ยเราต้องดูว่าขนาดต้นไม้อะ พุ่มมันขนาดไหนอะค่ะเราจะต้องใส่รอบพุ่มค่ะเพราะว่ารากมันมาอยู่จนถึงพุ่มแล้วอะค่ะพุ่มต้นไม้ถ้ายิ่งกว้างเราก็ต้องใส่ปุ๋ยกว้างๆไปค่ะ เพราะจะใส่ปุ๋ยแถวโคนมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะว่ารากมันออกมาเยอะแล้ว นี่คือวิธีการใส่ปุ๋ย ต้นไม้
ปุ๋ยอินทรี
แล้วก็ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
นี่ขี้ไก่เนี่ย
นี่คือ ขี้ไก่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 กุ๊กกุ๊กกุ๊กอ้าวแม่ก็ทำไป นี่คือต้นมะม่วง มะม่วงสองสัญชาติค่ะ ในหนึ่งต้นมันมีสองยี่ห้อนะคะ 2,000นั่นเอง คืออะไรนะคะแม่
มงแก้วกับ อะไรลาดอะไร
เพชรบ้านลาด
ให้เจ็บบันลาด
มะม่วงแก้วแล้วก็เพชรบ้านลาดนะคะ ปีที่แล้วเป็นเยอะมากค่ะมะม่วงปลูกเชียงรายนี่ work สุดนะคะ ปลูกได้ดีเลยค่ะ แต่ปลูกลำไยกับปลูกยากมากกว่าค่ะแมลงหนอนเต็มไปหมด นี่เสร็จไปหนึ่งต้นเลยนะคะภายในพริบตาเดียว เห็นไหมคะต้นแรกก็โรย ปุ๋ยขี้ไก่เสร็จสับแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะสีขาวๆนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะได้กินมะม่วงกันนะคะปีหน้าเนี่ย นี่ แม่เฒ่าเขาก็จะกวาดต้นที่สองต้นที่สามเรามีมะม่วงประมาณ กี่ต้นนะแม่คะเรามี มะม่วง9ต้นค่ะเลขมงคลซะด้วยนะคะเลข9มาแรงค่ะ <laughs> มีมะม่วง9ต้นค่ะ มีเกือบทุกยี่ห้อละค่ะ เนี่ยค่ะเป็นงานที่ ผู้ใหญ่ก็ทำได้เด็กก็ทำดีนะคะ ได้ออกกำลังค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปวิ่ง ฟันลันอะไรก็ได้นะคะทำงานที่บ้านก็ได้กำลังเหมือนกันค่ะได้ประโยชน์ด้วยนะคะ โอเค นี่ สุขเล็กๆที่ไม่ควรมองข้าม แม่เขามีความสุขค่ะ นุกจะไหมแม่นุกจะไหมค่ะ
วันนุกเดียวของกายแข็งแรง
แม่บอกสนุกได้ออกกำลังกายแข็งแรง
ถ้าเหนื่อยอยู่กับผักเที่ยง
ค่ะ เนี่ยค่ะ ลองดูนะคะไม่ต้องเนื้อที่เยอะค่ะใครมีเนื้อที่เท่าไหร่ก็ทำให้มันเหมาะสมอะค่ะของนุ้งหนิงนี่พื้นที่ปลูก พวกผลไม้ประมาณ
หลาย ผลไม้
ครึ่งไร่ค่ะ ก็ เพื่อนๆ จะทายถูกไหมคะเนี่ยว่า แม่นุ้งหนิงอายุเท่าไหร่ถ้าไม่บอกเนี่ย ทายไม่ถูกเลยนะคะเพราะว่า ตัวก็ไม่โค้งงอตัวตรงอยู่เลยค่ะ เพราะว่าแม่เขาออกกำลังกายกายบริหารบ่อยค่ะ แต่อย่างว่านะคะ คนเรามันก็เสื่อมได้อะค่ะ เราก็ยอมรับเตรียมไปนะคะ ทุกอย่างมันเสื่อมได้หมด
มาตั้ง
มันจะขึ้นอยู่กับเร็วหรือช้า
ไม่กวาดเดิน
มันอยู่ที่การสร้างเหตุของเราค่ะ ถ้าเรามันออกกำลังกายดูแลสุขภาพ เราก็อาจจะเสื่อมช้ากว่าคนอื่นนิดนึง แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็อาจจะเสื่อมไวค่ะ ถ้านั่งนอนเฉยๆนะ เนี่ยนี่เห็นแม่เป็นตัวอย่างมาตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่เราเด็กๆ แม่จะตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าว
ขี้ไก่ นี่ขี้ไก่
มาวิ่งอ่ะ
นี่ขี้ไก่
ในขี้ไก่ แม่กำลังตักขี้ไก่นะคะ อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนนะคะ เป็นช่างที่มาสร้างบ้านเราอะค่ะ เขา
มาให้5 กระสอบ
ที่บ้านเขาเลี้ยงไก่ค่ะ เขาก็เลยมาให้ตั้งหลายกระสอบอะค่ะ
ให้ไป5 กระสอบ
สาธุบุญกับเขาด้วยนะคะ น่ารักมาก
5 สอบ
ตอนตักขี้ไก่เราก็ควรจะใส่แมสอะไรไปนะคะ เพราะมันมีฝุ่นขี้ไก่อยู่ มันก็จะมีเชื้อโรคเนาะ ขี้ไก่กับขี้หมูมันผันปื้อมั่งไหม อะไร
ขี้ไก่ไปเยอะพอแต่ขี้ไก่มันโรนว่าขี้โง่
มันร้อนใช่ไหมคะ
เนี่ยไม่รู้เอง
นี่ตอนโรยนะคะ รอบพุ่มค่ะ ต้นนี้มันจะพุ่มเล็กหน่อย ก็จะโรยแบบมันไม่กว้างมาก
อันนี้หมูแรดนี่
อันนี้มะม่วงแรดค่ะ แรด
แรดภาษากลางภาษาใต้โอโร
ภาษา แม่บอกภาษาใต้
แรดโอโร
คำว่าแรด ภาษาใต้คืออรอ
โอโร
อันนี้คือเป็นกริยานะคะ เป็น verb ไม่ใช่แรดที่เป็นสัตว์นะคะ ก็ สอนภาษาใต้วันละคำนะคะ เพื่อนๆ มาอยู่ดูช่องนี้ คำว่าอ้อรอภาษาใต้มันก็ไม่ได้เป็น negative หรือเป็น ด้านลบ เสมอไปนะคะ ถ้าคุยกับเพื่อนสนุกสนุกก็พูดได้ค่ะ อ้อหล่อจังเศร้านี่นั่นคือแบบ ก็แปลว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ อารมณ์ที่พูดแล้วก็เพื่อนที่เราพูดด้วยนะคะ แต่ถ้าจะเป็นคำ negative ก็คือเป็นการด่ากันเลยก็จริงจังก็ได้เหมือนกัน อ้อหล่อจริง อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นการว่ากล่าวกันนะเพราะฉะนั้นวาจาสำคัญนะคะเพื่อนๆ วาจาสำคัญสัมมาวาจาดีกว่านะคะ พูดจาดีเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะคะ สัมมาวาจาคือไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดส่อเสียดค่ะ นี่คือสัมมาวาจา4ข้อนะคะ ถ้าทุกคนทำได้เนี่ยสังคมก็จะ สงบค่ะ เราก็จะไม่ทะเลาะวิวาทกันเนาะ อันนี้ก็ให้ธรรมะไปด้วยค่ะ ช่องนี้ชอบธรรมะด้วยค่ะ เนี่ยแม่เขาก็ทำแบบนี้ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูแม่เฒ่า ดูนุ้งหนิง ชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเรา ว่าเราทำอะไรกันบ้างวันๆนะคะ สนุกสนุก เผื่อเป็นตัวอย่างที่ดี กับคนอื่นๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่จะแชร์ มีอะไรที่อยากจะแนะนำเราก็เชิญได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังค่ะ โอเคนะคะ วันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนุ้งหนิงจะต้องไปทำกับข้าว บ๊ายบายค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ